สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ผมถืออยู่นี้ เรียกว่าชุดนอนนาครับความหมายก็คือมันเป็นชุดโซล่าเซลล์ที่รวมเอาอุปกรณ์ทุกอย่างไว้บนแผงไม้แผงนี้ เป็นชุดสำเร็จรูปเพียงแค่เอาไปติดตั้งตามบ้านปลายไร่ปลายนาหรือแม้กระทั่งในเรือแล้วต่อโซล่าเซลล์เข้าแล้วก็ต่อแบตเตอรี่เราก็จะมีไฟ 220 โวลต์เอาไว้ใช้ครับวิดีโอวันนี้ผมจะ แนะนำขั้นตอนวิธีการประกอบชุดนอนนาชุดนี้ครับ แผงไฟ ที่ทำด้วยไม้นะครับแล้วก็เคลือบด้านบนด้วยโฟมเมกาลักษณะนี้นะครับ ขนาด 16 นิ้วคูณ 18 นิ้ว มีขายตาม เว็บไซต์ที่ขายของออนไลน์ทั่วไปนะครับ เช่น Lazada เป็นต้นราคา 340 บาทถ้าบวกค่าขนส่งอีก 60 บาทก็คือ 400 ชุดนี้ใช้ อินเวอร์เตอร์เป็นแบบ pure sine 3,000 วัตต์ 3,000 วัตต์นี่ไม่ใช่วัตต์เต็มนะครับเป็นแบบ pure sine ข้อดีของ pure sine คือเราใช้พวกพัดลมพวกอุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์ ได้ดีไม่มีเสียงครางเสียงหอนนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ใช้อุปกรณ์น้อยชิ้นเพื่อให้ เกิดความง่ายไม่ยุ่งยากเอาที่จำเป็นนะครับ มาดูวิธีการต่อสายในฝั่งของ 220 โวลต์ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเต้ารับของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เราสามารถที่จะเอาทำเป็นปลั๊กพ่วงขึ้นมา1ตัวแล้วก็เสียบจากตรงนี้แล้วก็มาต่อกับ ตัวเต้ารับอีกชุดหนึ่งแบบนี้ก็ได้แต่ว่าด้วยเหตุผล ของ ความเรียบร้อยสวยงามแล้วก็เหตุผลของการใช้งานเนี่ยผมเอาสายที่จะต่อกับ ตัวเต้ารับที่แยกออกมาเนี่ยไป บัดกรี ติด ด้านในต่อตรงเลยนะครับเพื่อว่าตัวนี้จะยังคงใช้งานได้อยู่บ่อยครั้งที่เวลาเราต่อ ตัวปลั๊กเสียบขึ้นมาเองเนี่ยมันอาจจะมีการหลุดหลวมภายในตรงรอยต่อตรง การขันน็อตสกรูที่ไม่แน่นนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาการนำเอาสายไฟไปต่อตรงด้านในไปบัดกรีแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ดีกว่าครับ พอต่อสายออกมาแล้วนะครับก็ผมจะมาผ่านเบรกเกอร์ ที่เป็น AC เบรกเกอร์ขนาด 15 แอมป์ 1 ตัวก่อนที่จะเข้าไปยัง ตัวเต้ารับนะครับ ซึ่งเบรกเกอร์ตัวนี้ก็มันมีหน้าที่คอยเปิดปิดด้วยในกรณีที่เราใช้งานที่แยกกันระหว่างอุปกรณ์เช่นอาจจะต่อปั๊มน้ำนะครับแล้วเราต้องการเปิดปิดปั๊มน้ำเราก็มาเปิดปิดตรงนี้หรือเวลามันช็อตมันอะไรต่างๆเบรกเกอร์ก็จะตัดตัวนี้ก็ยังคงเสียบ อุปกรณ์ได้อยู่นะครับ เช่นเราเสียบพัดลม พัดลมก็ยังคงทำงานอยู่ แต่ว่าเราก็มาเปิดปิดอุปกรณ์ที่เราต้องการเปิดปิดตรงนี้ได้ ในฝั่งที่เป็น 220 โวลต์ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ มีแค่นี้เองก็คือเราต่อสาย จาก เต้ารับเนี่ยหรือว่าเรียกว่าปลั๊กตัวเมียเนี่ยมาเข้าเบรกเกอร์ จากเบรกเกอร์ก็ไปเข้า เต้ารับ ชุดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งที่เป็น 220 โวลต์ก็จบแล้วนะครับ เหลืออีก ซีกหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นซีก 24 โวลต์ สายจากเส้นนี้นะครับมาเข้าเบรกเกอร์ อันนี้ก็มาเข้าช่องนี้ช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็จากฝั่งนี้ จะต่อไปหาขั้วแบตเตอรี่ เพราะอันนี้ก็คือเป็นการเปิดปิดไฟที่จะเข้าอินเวอร์เตอร์นั่นเอง สำหรับสายฝั่งที่เป็นฝั่งขาเข้าของอินเวอร์เตอร์เนี่ยต้องใช้สายที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็คือ square มิล ประมาณ 10 square มิลขึ้นไปนะครับ ถึงจะดีเพราะว่าถ้าใช้ต่ำกว่านั้นเนี่ยมันจะร้อนครับ สองเส้นนี้ก็คือสายที่ ต่อออกมาจาก ด้าน ไฟ 24 โวลต์ของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมลอดใต้แผงแล้วก็มาโผล่ขึ้นที่นี่นะครับ เพื่อที่จะต่อกับ เบรกเกอร์ ปลายสาย ด้านล่างนะครับ ผมต่อหางปลาเอาไว้ สำหรับที่จะมาเข้ากับด้าน ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นจุดต่อแบตเตอรี่ ไฟจากแบตเตอรี่จากจุดนี้มาเข้าเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ และจากเบรกเกอร์ตรงนี้ก็ไปเข้าด้านไฟ Input ของอินเวอร์เตอร์ จากเบรกเกอร์ตรงนี้ต้องต่อออกไปเข้า ที่เป็น แบตเตอรี่ของ control charger นะครับ แต่ว่าตัวนี้ อันนี้มันไม่ใช่ control charger ผมเอามาเพื่อกะระยะไว้ก่อนเฉยๆ เพราะว่าเมื่อวานตอนที่ผมเริ่มถ่ายคลิปเนี่ย ของยังส่งมาไม่ถึง แต่ตอนนี้ ส่งมาแล้วนะครับ ส่งมาทันพอดี ผมสั่งไปประมาณสัก 5 วัน คือจริงๆแล้วร้านเขาไม่มี เขาไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ผมเช็คดูแล้วของเนี่ยมาค้างอยู่ที่ขนส่งเฉยๆ ก็ ควรจะได้รับมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าวันนี้เพิ่งมาส่งก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ทันเวลา นี่ครับ ตรงนี้จะมีเขียนว่า BT บวก แล้วก็ BT ลบ มันก็คือจุดที่จะต่อแบตเตอรี่นะครับ สายจากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นบวก ฝั่งหนึ่งเป็นลบ แล้วก็ออกจากเบรกเกอร์มาเข้าที่ตรงนี้เลยนะครับ บวกก็ไปเข้าบวกลบไปเข้าลบนะครับ ผมจะมุดสายลงไปข้างล่าง แล้วก็มาโผล่ขึ้นข้างๆนี้ ติดไว้ตรงนี้ ไฟจากโซลาร์เซลล์มาเข้าที่จุดนี้นะครับ บวกตรงนี้ลบตรงนี้นะครับ และพอเราเปิดเบรกเกอร์เนี่ย มันก็จะเข้าไปที่ control charger ตรงจุดนี้ แล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาชาร์จแบตเตอรี่ ก็เป็นเบรกเกอร์ที่จะ เปิด เปิดระบบ charger เอาไฟเข้าไปป้อน charger ตัวนี้เอาไฟเข้าไปป้อนอินเวอร์เตอร์ แล้วก็เบรกเกอร์ตัวนี้เป็นการตัด ไฟ 220 นะครับ สมบูรณ์แล้วนะครับ เป็น ชุด นอนนาหรือนอนเรือหรือนอนสวนก็แล้วแต่จะเรียก ผมทดสอบชุดนี้โดยการต่อสายแผงโซลาร์เซลล์จากบนหลังคาบ้านผมนะครับ ก็คือเส้น2เส้นนี้นะครับที่เป็นจุดที่ จำต่อมาจากชุดนี้นะครับ2แผงต่ออนุกรมนะครับ ตอนนี้ก็มีไฟมาแล้ว 81 โวลต์มารออยู่ที่นี่นะครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ผมประกอบขึ้นมาเป็น 24 โวลต์ประกอบด้วย ลิเธียม ไอออนฟอสเฟต จำนวน 8 เซลล์ เซลล์ละ 3.2 โวลต์นะครับ ก็ต่ออนุกรมกัน อันนี้เป็น ขนาด 50 แอมป์อาว ยังไม่ได้ติดตั้ง BMS นะครับ อันนี้ทำขึ้นมาชั่วคราวก่อน BMS เดี๋ยวค่อยติดตั้งทีหลัง คือจะ test ระบบตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะเข้าไปใน control charger นี่ control charger ก็มีหน้าจอขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้ 1 ที เราจะรู้ว่าแบตเตอรี่มีไฟ 28.7 โวลต์นะครับ ทีนี้ถ้า เปิด ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ มันก็จะโชว์ตรงนี้ว่าตอนนี้มีการชาร์จไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ชาร์จที่ 6 แอมป์เพราะว่า ฝนตกใหม่ๆนะครับ ท้องฟ้านั้นไม่มีแสงอาทิตย์นะครับ แต่ทีนี้พอขึ้นไปสัก พักหนึ่งมันจะตกลงมา แอมป์ตกลงมาก็เพราะว่า ผมตั้งเอาไว้ที่ ประมาณ 28.8 หรือว่า 29 นั่นเอง พอถึง 29 โวลต์มันก็จะไม่ชาร์จแล้ว แอมป์ก็จะลดลง ตอนนี้ก็คือเป็นแอมป์เลี้ยงอยู่ที่ประมาณ 2.1 แอมป์ ตัวนี้มันมีวิธีการตั้งค่าที่ค่อนข้างจะ มีรายละเอียดสักหน่อย ผมมีโอกาสแล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการตั้งค่าครับ เพราะว่า เราตั้งค่าผิดอาจจะทำให้แบตเตอรี่เราเสียหายได้นะครับ แต่ว่าวิดีโอวันนี้โฟกัสเรื่องของการประกอบอุปกรณ์นะฮะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องการตั้งค่า เพราะฉะนั้นก็ ถ้า อยากทราบว่าตั้งค่าอย่างไรก็ลองไปดูช่องอื่นๆนะครับ ที่เขาสอนวิธีการตั้งค่า Control Charger ตัวนี้นะครับ เบื้องต้น ผม ทดสอบการชาร์จนะครับ ก็ปกติ แต่จะต้องมาทดสอบเรื่องของ ไฟที่เป็นไฟ 220 โวลต์ก็คือตรงนี้ ผมก็ เปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ เป็นเบรกเกอร์ของ อินเวอร์เตอร์ นี่ มีเสียงแล้วครับ มีเสียง แบตเตอรี่นั้นมีไฟ 29 โวลต์ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นไฟ 220 นะครับ ซึ่ง ตัวเลขที่มันขึ้นมั่วๆ มันเกิดมาจากเอฟเฟกต์ของกล้องที่มันความถี่ ตรงกันนะครับ มันก็เลยเพี้ยน แต่ว่าหน้าจอจริงๆมันนิ่งนะฮะ มันนิ่งที่ 29 โวลต์ ข้างบนเป็น Input ไฟขาเข้า ไฟขาออก 119 โวลต์นะครับ ผมทดสอบกับ หม้อหุงข้าว เพราะว่าหม้อหุงข้าวเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟ เวลาผ่านไปประมาณ 15 นาทีเรามาเปิดดูกันนะครับ นี่น้ำเดือดได้ที่แล้วครับ น้ำเดือด โอ้โห ผมมาวัดแอมป์ดูนะครับ ดึงแอมป์ไปประมาณ 17 แอมป์ ถ้าผมตีกลมๆว่า 20 แอมป์ แบตเตอรี่ของเราเนี่ยมัน 50 แอมป์นะครับ มันก็ คงจะอยู่ได้ประมาณสักเกือบๆ 2 ชั่วโมง หม้อหุงข้าวเนี่ยเราหุงข้าวได้สุกภายใน 20 นาที แล้วมันก็ตัดไม่กินไฟ แสดงว่าเรา หุงข้าวหม้อนี้ได้ประมาณ 5-6 หม้อนะครับ อันนี้คือคิดคร่าวๆจากการคำนวณ เราสามารถที่จะต่อโซลาร์เซลล์ตั้งแต่ 1 แผงขึ้นไปนะครับ แผงตั้งแต่ 300 วัตต์ 1 แผงจนถึง 4 แผง อันนี้คือเป็นแบต 50 แอมป์แต่ว่า สามารถที่จะเพิ่มเป็น 100 แอมป์หรือ 200 แอมป์ก็ใช้ได้นะครับชุดนี้ สรุปต้นทุนอุปกรณ์ที่ประกอบเป็นชุดนอนนาชุดนี้ว่า ใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับ ผมจะบอกตัวเลขที่รวมค่าขนส่งนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยร้านเนี่ยเขาขายอยู่ที่ประมาณสัก 2,350 ประมาณนี้ แต่ว่าพอมาถึงผมเนี่ยมันจะมีค่าขนส่งอีก 60 บาท ก็ตีว่า 2,400 ตรงนี้ก็อีก 2,500 ก็ 2 ตัวเนี่ย ตีคร่าวๆว่า 5,000 บาทแล้วนะครับ ทีนี้พวกนี้ก็อันนี้ 200 บาท อันนี้ 90 90 90 อันนี้ 50 อันนี้ 30 บอร์ด 400 อ่ะบวกเข้าด้วยกันนะครับ 6,200 บาทก็คือชุดนี้ ไม่รวมแบตเตอรี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความสามารถในการหาของ ได้ถูกของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าหากว่าท่านจะซื้อของทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ดูที่วันที่ตรงกับเดือน วันที่ 9 เดือน 9 เนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นของตัวเนี้ยผมซื้อมาประมาณ 2,400 บาทเนี่ย อาจจะเหลือ 2,200 2,300 ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ตัวพวกนี้ก็อาจจะต่ำลงมาเหลือ 2,100 อันนี้คือผมเดาไปนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็พบว่าถ้าวันนั้นตรงกับเดือนอย่างเช่น 11 เดือน 11 วันที่ 12 เดือน 12 อุปกรณ์ก็จะลดลงท่านก็สามารถลดค่าใช้จ่ายในการ ประกอบชุดนอนนาขึ้นมาได้ถูกกว่าผม จากการทดลองชาร์จไฟทดลองใช้ งานก็พบว่าทุกอย่างทำงานได้อย่างปกติตามที่ผมคาดหวังเอาไว้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อคิดเห็นมีข้อแนะนำประการใดก็เขียนเพิ่มเขียนแนะนำในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม SomchaiDIY วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ